ตั้งแต่คิวที่78ถึง
เนื้อแซลมอนเขา
คิวที่66ถึง78ครับ ใช่ครับผม ของคุณพี่คิวที่เท่าไหร่ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่อง YouTube คุณป้าขาเลาะนะคะ วันนี้พามาที่ แซ่บซิ่งชลบุรี
ตอนนี้ทำใส่กล่องคิวที่66ถึงคิวที่77นะคะผม
นะคะ ตอนนี้ไปดูชมเขายำยกรถ signature ของเขานะคะ หยุดไปนาน มาแล้วมาเปิดร้านแล้ว FC ก็มาเตรียมพร้อมถล่ม ง้างรอกันเต็มที่ หมดแต่วันทุกวันเลยป้าสองเพจอะ หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็นี่นะ
เวลาของที่ร้านคือ 1 ทุ่มครึ่ง
1 ทุ่มหมดแล้วนะคะคุณผู้ชม1 ทุ่มนี่ถ้ามาได้กินถือว่าโชคดี แต่ส่วนมากจะไม่ได้ใช่ไหมไม่ทันใช่ไหมทุ่มหนึ่งมาทันไหมน้องฝน
ลูกค้าจะทราบเวลาอยู่
ลูกค้าจะทราบเวลาอยู่แล้วนะคะเวลากินของที่นี่นะคะเวลาจองคิว
ออเดอร์เยอะแต่เราทำงานไว
จ้า ทีนี้ตอนนี้ไวจริงๆ
เยอะแต่ช้าไม่ได้
50 ป้าแป๊บเดียวได้ละ
ออเดอร์เยอะแต่ต้องไว เยอะๆแล้วกักไม่ได้ค่ะลูกค้าก็หิว เราต้องเข้าใจบางคนก็มารอตั้งแต่บ่าย 2ก็มี
ค่ะ ใช่จริง
ก่อนเวลาจะเปิดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องไว
เบอร์โทรจ้า
จะกักไว้ให้ดูเยอะไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
มันเยอะอยู่แล้ว
มันเยอะอยู่แล้ว
มันเยอะอยู่แล้วค่ะ
รีบทำรีบไป
ใช่
ยกรถก็มีนี่นะคะ อันดับแรกก็
เป็น
ปูกุ้งหอยนะคะ
พี่เนขอ
คือ 9 อย่างและวัตถุดิบเขานะคะเนี่ย ปูม้าสดกุ้งดองน้ำปลาหอยแครงลวก นี่นะคะ นี่คือวัตถุดิบ เขานะคะ ก็ คุณผู้ชมอยากทานก็ร้านนี้อยู่ที่ชลบุรีนะคะอยู่ที่ลานอเนกประสงค์บางทรายนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ปักหมุดมาได้เลยนะคะเขามีเพจค่ะเพจแซ่บซิ่งชลบุรี
ใช่แล้วค่ะ
ช่อง YouTube เขาก็มีนะคะเข้าไปติดตามรับชมได้ไป
ใช่แล้วค่ะ ช่อง YouTube ก็แซ่บซิ่งชลบุรีนะคะ
เป็นกำลังใจ เขามีเพลงด้วยนะ
ตอนนี้มีเพลงนะคะมีซิงเกิลเพลงของร้านนะคะเพลงแซ่บซิ่งนะคะ
แซ่บซิ่งนะคะ
แต่ยังไม่ได้ถ่าย MV จะออกเร็วๆนี้ยังไงฝากเข้าไปติดตามด้วยนะคะ
มาไงไม่รู้เนี่ย
ค่ะค่ะ
ทางช่อง YouTube แซ่บซิ่งค่ะ
ค่ะ
เจเน่เขียงหมู
รับรองว่า สนุก
สนุก
แน่นอน
ค่ะ ก็เป็นอีกร้านยำหนึ่งที่ว่ามีน้ำจิตน้ำใจกับ ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ ใครจะมาทำคอนเทนต์ก็มาได้นะคะ น้องก็ยินดีต้อนรับนะคะ
มาโลด
มาโลดค่ะ มาโลดมาเลยนะคะ สายอาหาร ไม่มารีวิวก็จะถือว่าพลาดนะคะ
เมื่อวานก็มีมาแต่ก็ไม่ถ่ายก็คือมาพูดคุยถามข่าวข่าวกัน
จ้ามาทักทายกันได้
ใช่
ป้าก็มาต่อเมื่อจะกินยำก็มาบางทีก็ไม่ได้กินยำผ่านมาก็มาทักทาย เจอคลิปก็ได้ทำได้ถ่ายนะคะพอได้มีคอนเทนต์หล่อเลี้ยงช่องน้อยๆของป้าไว้ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณป้าด้วยนะคะ นี่อันนี้ตอนนี้ใส่ ไข่แล้วก็มีไข่หมึกไข่ปูไข่ปลาเรียวเซียวไข่แมงดาเนี่ยค่ะ
แดงเข้ม
ใส่ให้กันแบบว่า จุกจุก จุกทุกอันจุกทุกกล่อง
เดี๋ยวน้ำมันลงเหลือ32เมื่อไหร่อะค่ะ
ค่ะ
แน่น
แน่น จริง ตอนนี้อะไรก็อ้าปากออกก็นึกถึงน้ำมัน
ราคาน้ำมันลงมาแล้วป้าใช้รถรุ่นนี้ได้นะ
ใช่ ป้าแล้วโอ้โหหน้าเขียวหน้าเหลือง10,000ไปแล้วเดือนเนี้ยเดือนจากเคยจ่ายค่าน้ำมันเดือนละ5,000นะวิ่งทำคอนเทนต์ตอนนี้จ่ายเข้าไปเดือนนี้10,000ละ รายได้ YouTube ยังไม่ถึงเสี้ยวของค่าน้ำมันเลยคุณผู้ชม แต่ก็ต้องทำ นะคะ เพื่อคุณผู้ชม ได้รับชม สิ่งดีๆที่มีประโยชน์ นะคะช่องคุณป้าก็นำเสนอ เกี่ยวกับอาชีพนะคะเกษตรร้านค้าขายอาหารตลาด
วัดเสียบไฟข้างหน้าบ้านเลย
ค้าขาย นะคะ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ อะไรดีป้าก็พาทำอะไรดีเขาว่าดีป้าก็พาไปชมพาไปดูเปิดหูเปิดตาถ้างั้นมันจะชื่อช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ ขาเลาะไปทั่วที่ทั่วแดนนะคะ จะถามป้านะว่าถั่วที่ถั่วแดนคืออะไร
มันไม่ใช่สายพันธุ์ถั่วนะคะ ถั่วที่ถั่วแดงไม่ใช่สายพันธุ์ถั่ว
<laughs> เดี๋ยวคนมาถามว่าถั่วที่ถั่วแดนหน้าตาเป็นอย่างไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะคะคุณผู้ชม ถั่วที่ถั่วแดนแปลว่าอะไรน้องฝนนะภาษาไทย
ถั่วที่ถั่วแดงก็คือ everything every day
everything every day นะคะคุณผู้ชม
yes.
นี่เห็นไหมภาษาอีสานธรรมดาเท่าที่ไหนแปลออกเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เด้
มันถึงคิวที่63 64ครับ64จ้า65ครับ แล้วก็หยุด 65ครับ
จุกๆน่ากิน
แม่เอาแบบเมื่อกี้เหรอ ไม่ใส่พริก ปลาร้าไม่ใส่พริก
เอามาเอากล่องเมื่อกี้มาดิ
เดี๋ยวก็ใส่แซลมอนนะคะ
เกือบแล้วเกือบปกแมงวันตัวไม่เลยลงไป
เอาบทัน
ใส่
ดีได้เห็น
เอาขอแด่ขอแด่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ขอบพระคุณค่ะ เอาน้องฝนบอกให้สะใจคุณป้าไปเลย นี่จ้ะ ก็ เติมวัตถุดิบ มีไม่อ่านดู ดูเขาผสมน้ำยำไปทำอินเสิร์ตหน่อย
อันนี้ไม่ใส่พริกค่ะ
ยั่วยั่ว ไม่ใส่พริกนะคะ เขาไม่ใส่พริก
ค่ะ
ก็ผสมให้เขาต่างหาก
ใช่ค่ะโซเดียมคาร์บอเนตกลูตาเมตอะไรก็ใส่ไปค่ะ
ค่ะ
ในเขียงหมู
โอ้ยเมื่อไหร่หมอลำจะเล่นเนี่ยข้างบนเนี่ย
เบอร์ที่เท่าไหร่คะ
เอาโน้ตไปกรอกเลย ปลาร้าไม่
คนเริ่ม จะวายละ ของก็จะหมดละ
หนูไม่กักลูกค้าไงคะเพราะลูกค้ารอนาน
ต่อด้วย ใช่ ผ่านไปแล้วกว่า100 คิวอ่ะ
65พี่โทรยัง
ไป อันนี้จะยำแซลมอนใช่ไหมน้องฝน
อยู่ได้ค่ะกว่า
ใช่แล้วค่ะ
ยำแซลมอนเปล่าๆขายเท่าไหร่แซลมอนเปล่าๆ
150ราคาเดิม
150ราคาเดิม
เอาขึ้นนานแล้วนะ ปกติ120
อ๋อ
พอปรับขึ้นก็
พี่เนขอ 50
เนี่ยแหละครับแต่มันขึ้นหลายรอบแล้วปลาแซลมอน
จ้ะ
ฮัลโหลจ้า
มันขึ้นจริงๆร้านใหญ่ๆเขายังประกาศขึ้นเลย
ใช่แล้วใช่แล้ว
ตอนนี้ทำข้างบนตั้งแต่คิวที่78ถึง
เนื้อแซลมอนเขา
คิวที่66ถึง78ครับ ใช่ครับผม ของคุณพี่คิวที่เท่าไหร่ครับ
จุกๆเลยจ้ะ คำใหญ่ๆ
56 เนี่ยรอบต่อไปครับผมรอผมโทรได้เลยครับ
นะคะ เนื้อหนาๆคำใหญ่ๆ ไม่ใช่แซลมอนแล่บางๆกล่องละ100แบบนั้น10
ยังครับ
ชิ้นอย่างนั้นไม่ใช่แล้วคุณผู้ชม
จ้าตอนนี้เรียกถึงคิวที่
วางไม่ได้ป้า เพราะว่า
56ใช่ไหมครับ 56ได้แล้ว
มันจะหั่นมือ
ใช่
ไปแล้วใช่เพราะว่า
กินแบบนี้แหละอร่อยเต็มปากเต็มคำ
ไป
ไอ้ป้าก็เคยไปซื้อชิ้นละ10 บาทอ่ะ ที่เขาแช่อะดองแช่อะ แบบเนี้ยเคี้ยวกลุ่มกลุ่ม
พอถ้าฟิตปุ๊บแซลมอนถ้าฟิตปุ๊บแล้วละลายเป็นแบบเนี้ยสีจะขาวเลย
อ๋อ จ้ะ สำหรับวันนี้นะคะ
แล้วโต๊ะอันนี้อะไรคะ
เราก็ได้ชมกันไปแบบว่าจุใจเลยทั้งบรรยากาศการยำบรรยากาศการขายนะคะ ยำแบบต่างๆขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชม คลิปของคุณป้าขาเลาะนะคะ
หมดเลย
ก็พบกันใหม่ใน EP ต่อไป นะคะสวัสดีค่ะ